อากาศดีๆในหน้าร้อนของฟินแลนด์นะคะ เราก็ออกมาเที่ยวสวนสาธารณะค่ะ มีดอกไม้นานาพันธุ์และสมุนไพรอีกมากมายต้นไม้ เยอะมากเป็นหมื่นๆพันๆหมื่นๆต้นเลย และแต่ละชนิดเขาก็มีชื่อ ให้บอกนะคะว่าแบบมันจะใช้ทำอะไร เป็นสมุนไพร เป็นผัก เป็นหญ้า ใช้แบบ มีส่วนประกอบที่เอาไว้ทำยา แล้วก็ ดอกไม้ที่สำหรับประดับตกแต่งเฉยๆก็มีนะคะ อย่างเช่นดอกอันนี้เป็นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ เขามีชื่ออยู่นะคะ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายนะคะ แต่สีสวยมากเลย คือเราถ่ายไม่หวาดไม่ไหวจริงๆ เพราะว่า ดอกไม้เยอะมาก แต่ละสายพันธุ์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ดอกกุหลาบนะคะ มีเป็น หลายพันนะคะ น่าจะร้อยๆสายพันธุ์ได้มั้งที่เขาปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ ถ่ายมาให้ อย่างละนิดอย่างละ หน่อยนะคะ
Så här vacker.
อันนี้ก็สวย นี่พวกนี้ก็ยังเป็นตุ้มๆอยู่นะ สวยมาก ดอกกุหลาบสีขาวอันนี้คือหอมมาก แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะของเขานะคะ บางสายพันธุ์มันก็บานก่อนนะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะเขาก็ ร่วงโรยไปนะคะ ส่วน ข้างในนี้ก็จะเป็นดอก ไม้มากมาย อันแบบนี้ก็คือ ดอกอะไรดอกป๊อปปี้ อันนี้ดอกแต่ละอย่างนะคะ ถ่ายให้ดูแค่สั้นๆ ใครอยากรู้ว่าดอกอะไรก็กด stop คลิปแล้วก็ คืออ่าน
ต้นไม้ใหญ่มากนะคะพีนัส
ได้เลยนะคะต้นอันนี้ก็คือต้นแบบ ต้นพีนัท
ต้นพีนัส
นะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นใหญ่มากๆนะคะ เม็ดของเขาทานได้นะคะ
ว้าว
ต้นใหญ่ต้นยักษ์มาก อันนี้แฟน
ดอก
นำเสนอฝักของเขานะคะ อันนี้เป็นต้น
ต้นเมเปิล
เมเปิลนะคะ นี่ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเป็นสวนสาธารณะเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะคะ
ต้นเรเกรน แถวนี้เป็นผักชีนานาพันธุ์
ของ เมืองที่เราอยู่นะคะ เมืองยาคอบสตาดนะ
ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง
คือมีดอกไม้นานาพันธุ์ แล้วก็
ชีใหญ่
สามีบอกว่าเป็นสวนสาธารณะที่สวยอันดับต้นๆของฟินแลนด์เลยนะคะทุกคน
ชีนานาพันธุ์ ว้าว
คือมีนักท่องเที่ยวเขาก็มาแวะเวียนมาชมนะคะ อยู่ข้างๆตรงนี้เป็นตึกก็จะเป็น เขาเรียกว่า ตึกของนักเรียนของม.ปลายนะคะ ที่เขามาเรียนตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ พวกนี้เป็นดอกไม้นะคะ ส่วนมากที่ถ่ายให้ดูก็ถ่ายดอกไม้นะคะ เพราะว่าอันที่เป็นสมุนไพรบางทีมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นหญ้าๆเป็นเขียวๆเฉยๆนะ ก็เลยไม่ถ่าย
Tusen olika blommor.
ส่วนมากก็จะถ่ายเป็น ที่มันมีดอก มีสีสันนะคะ
Det här vill.
Ja,
ถ่ายมาให้ดูนะ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้บอกเลย อันนี้คือถ่ายไม่ได้หมดเลยนะคะ
Ja.
เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ คือเดินไม่ทั่วค่ะทุกคน เพราะเราไปแค่ว่า ไปกินไอติมนะคะ แฟนชวนไปกินไอติมเพราะอากาศมันอุ่นๆนะคะ ก็เลย แวะเข้าไปเดินที่สวนสาธารณะเพราะว่าไปกินไอ
Skottigt.
Ulltistel.
ติมที่ในเมืองนะคะ
Här är vacker.
อันนี้ดอกอันนี้
Vacker gräs.
สวย ดอกอันนี้ ที่บ้านเราก็มีนะคะแต่
Det här också en tomt också.
แฟนแกแบบปลูกแบบ
Ja, det här är vacker.
หวานไปกับหญ้านะอันดอกสีชมพูนะนะ
Alla vacker.
แต่สองอันเนี้ย สีขาวสีชมพูเมื่อกี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะอัน
Blomstertobak.
Blomstertobak
นี้รู้สึกว่า
นี่พันยาสูบต่างๆนะคะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็น
แฟนว่า
ประเภทของ
พันยาสูบ อุ๊ย
ยาสูบนะ เรามาเห็น
อันนี้เหมือนบัก
แบบต้นเหมือนบ้านเรา
แข้งขมบ้านเราเลย
Ja, det här är en
เลย
Du tycker inte om.
mycket, mycket giftig.
โย
พืชหลากหลายพันธุ์นะเหมือนบ้านเราเลยนะคะทุกคน
อันนี้ผักโขม ซุ้มของผักโขม พันธุ์ผักโขม
อันนี้ก็จะเป็น ภาคไม่ทันนะ คะทุกคนคือ
Ja, det är kål. Det här blir till fjäril.
มัน ถ่ายได้เฉพาะอันนี้แป๊บเดียวอันนี้เรามาเจอน้องหนอน
เยอะทุกค
ฟังเสียง
น
คือเพิ่งเจอหนอนที่ตัวใหญ่ขนาดนี้
ดู
ครั้งแรกนะคะ ที่มาอยู่ฟินแลนด์ ส่วนมากก็จะเจอแค่แบบตัวแค่เล็กๆนะคะกระจี๊ดนะคะ
หนอนฟินแลนด์
นี่คือตัวใหญ่มากนะทุกคน ใครกลัวหนอนก็ขออภัยด้วยนะคะ
น้องกำลังกิน
ตัวใหญ่จริงๆ ตัวใหญ่มาก บางตัวตัวเท่านิ้วก้อยเลยนะ
ทำไมไม่ชอบต้นอันนี้ล่ะ
คิดดูว่าถ้าเป็นผีเสื้อมันก็น่าจะตัวใหญ่นะคะ แล้วก็สวยมากเลย นี่ก็จะถ่ายให้ดูรอบๆด้วยนะคะ
อันนี้สวนผัก
Och kål.
ส่วนนี้เขากำลังรดนะคะ
เคลหรือว่าภาษาสวีเดนโค
ผักเคลผักอะไรนะ
เราไปไม่ได้นะจ๊ะ
ผักต่างๆนานา
เพราะว่าน้องกำลังรดน้ำอยู่ เรามาได้แล้วนะคะเราผ่าน
ใครที่มาเที่ยวหรือว่ามาเก็บผลไม้ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็
อันนี้มันพันธุ์ถั่วสิ
เชิญชวนนะคะมาเที่ยวสวน
เหมือนต้นถั่วเลย
นี้นะคะขอเรียกว่าเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะคะของ
ไม้ ข้าวโพด
เมือง
อู้
ฟินแลนด์เอ้ยไม่ใช่เมืองฟินแลนด์
ต้นหอมใหญ่
เมืองยาคอบสตาร์นะคะ เมืองที่เราอยู่เลยนะคะ
ต้นหอมใหญ่
Piplök. Här kan man äta det här bladen.
โย
Några kryddor också.
Annan som
จิเมียน
Ja.
อันนี้หอมมากนะคะ นี่ หอมมาก สามีบอกว่าเอาใส่แบบเนื้อใส่อะไรอะเวลาเราอบแล้วเราผัดเราอะไรเงี้ย ได้อันนี้ต้นผักกาด
Det här heter isop.
อีซุป
Och det här är också lite där släkt.
อันนี้เป็นเพื่อนของลาเวนเดอร์ แต่ว่าใช้เป็นสมุนไพรนะคะ ในแปลงนี้ได้หมดเลย
Kamomill.
คาโมมิล
Ja. Ja.
อันนี้คาโมไมล์นะคะ
Jag tror det är kamomill, men jag ser inget.
อเมริกาเรีย
Ja, ja, ja,
คาโมมิล
kamomill.
เดี๋ยว
Med det här så kan man göra te.
มีต้น อะไรนะ ขึ้นฉ่าย
Snitt selleri.
เซลรี
Snittselleri. Så vet jag inte det här.
Finell
Oregano.
อาริโกโน
Ja, samma.
อันนี้ที่สวนบ้านเราก็มีนะคะ
Mm, ja,
อันนี้ข้าว
korn.
คูณ
Samma som växer. Hela fältet full.
เอาไปทำเบียร์
Ja.
ดินเอิญ
Ja.
ต้นผักนะคะ อันนี้เราเคยปลูกอยู่ โอ้ผักชียักษ์ ทุกคนผักชียักษ์
Ja.
หอมยักษ์ <gasps> ดอกมันดูสิ โอ้อยากได้เม็ดมันไปปลูกจังเลยอ่ะ สวนพฤกษศาสตร์นะคะ ของเมืองยาคอบสตาร์ทเมืองที่เราอยู่
Det här har de medicinalväxter.
Medicinal Växt อันนี้ทำยา
Läkemedel.
โย ทำยานะคะ สองอันนี้ อันนี้ จริงผักพืชก็เป็นสมุนไพรหมดเลยนะ
Det här ska. Ja, lavendel.
Honung. Honungväxter.
Mm, honungsväxter. Växter som ger mycket honung för humlor och bin.
โอเค
De tycker om det här.
Wow, den här vacker, vacker.
Karpaterklocka.
Mhm.
Ja, en fin blomma.
Jo, mycket fin.
Humlorna tycker också om.
Jo, <laughs> Humla.
Här är parfym.
อ่า
Känd.
อันนี้สำหรับทำน้ำหอมนะคะ
Här är
พืชที่ทำน้ำ